เราจะมาสอนเทคนิคการทำต้มจับฉ่ายนะครับ สูตรเต็มๆไปนะครับ ของเราจะมี กระเทียมพริกไทยรากผักชีตำไว้นะครับ เอามาผัดก่อนนะ เอาใส่น้ำมันแล้วผัดนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับใส่นิดหน่อยก็ได้ ใส่หน่อยอ่าแล้วทำมันทำผัด ประมาณหลายครกอยู่นะแต่จะให้ดูแค่ครกแรกนะครับ เออเออชุดแรก เดี๋ยวพอกระเทียม เนี่ย ที่เราเจียวเนี่ยเหลืองแล้วนะครับ ดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะทำยังไงต่อ พอสามเกลอเหลืองแล้วครับใส่ผักไปเลยครับผักที่แข็งๆนะครับใส่ไปก่อนเลย นี่ครับ หัวไชเท้าครับ ตามด้วย แครอทครับ ตามด้วยมะระครับ คนไหนไม่ชอบมะระก็อย่าไปใส่นะครับ คนมะระครับโอเคกระทะแล้ว ตามด้วย
เอาผัดไปก่อน
ผัดสักครู่ตามด้วยผักกาดขาวครับ ไอ้ผักกะหล่ำครับผักกะหล่ำ เดี๋ยวน้ำจะออกเองนะครับมันจะมีน้ำมันออกมากับผักกะหล่ำเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวกระทะจะบางทีมันจะไหม้ใช่ไหมล่ะถ้าใส่ไปมันก็จะมีน้ำออกมานะครับ แล้วใส่ผักกาดขาวไปเลยนะครับผักกาดขาว ตามด้วยผักกาดขาวครับ ระหว่างนี้นะครับเราปรุงไปด้วยนะครับ พอน้ำมันออกมาแล้วเนี่ย พวกผักกะหล่ำผักกาดขาวแล้วก็ใส่ใส่ ซอสซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ ซอสฝาเหลืองครับพอมีน้ำอะไรใส่ถึงใส่นะครับถึงปรุงนะครับ พอน้ำจากผักออกมาแล้วเนี่ยถึงใส่ แล้วก็น้ำมันหอยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับน้ำมันหอยใส่ไม่ต้องเยอะ อ่ะแค่นี้ครับ ผัดให้มันน้ำออกมาหน่อยนะครับตอนนี้ ตอนนี้จะมีผัก ตามไปเรื่อยๆนะครับที่ไม่มีน้ำเท่าไหร่แล้ว เร่งไฟเลยครับ เร่งไฟแรงๆเลย อ่ะ ครับน้ำออกแล้วใส่ ผักกวางตุ้งไปนะครับ ใส่เต็มกระทะแล้วอ่ะใส่ผัก อะไรอ่ะกวางตุ้งครับ ใส่ใส่ครึ่งไช่ลงไปเลยครับ ตามด้วยผักชีครับ ผัดเข้าไปนะครับ ให้มันสลดนะครับ เราถึงไปต้มอีกทีหนึ่งครับ เห็ดอะไรวะเรียกไม่ถูก
เห็ดหอม
เราก็ตักใส่หม้อไว้ครับที่ผัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ พอเราต้มกระดูกหมูไว้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับจะต้มชั่วโมงหนึ่งแล้วเอาไปใส่นะครับ นี่ตักใส่พักไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อน พักในหม้อไว้ก่อน ที่เราผัดนะ เดี๋ยวกระดูกกระดูกหมูถึงชั่วโมงแล้วเอาไปใส่นะครับ ชิมแล้วครับขณะนี้เวลาสองทุ่มสามสิบเก้านาทีนะครับสองทุ่มครึ่งแล้ว ทำตั้งแต่หกโมงเย็น อ่ะเรามาใส่ผักที่เรา ผัดไว้นะครับเลยครับเนื้อเปื่อยแล้วครับชิมดูแล้ว เทน้ำเทียมเทน้ำลงไปก่อน มาเลย เทไปเลยเต็มที่เลยเออ ได้แล้ว เราผัดไว้นะครับมีหม้อเบ้อเร่อเลยโอ้โหสุดยอด ต้มจับฉ่ายครับ เห็ดหอมใส่ทุกอย่างครับ นี่ หม้อซึ้งใกล้ซึ้งนะครับ เอามาใส่อ่ะตุ๋นต่อไปอีก สี่สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวผัดจะเละมากนะครับ เรามาทำหน้าบ้าน เดี๋ยวสียังไม่สวยครับ เราต้องใส่ซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วหวานนะครับเขาเรียกกัน อ่ะแกะหน่อย ใส่เติมสีให้มันไปนะครับ อ่าครับเดี๋ยวมันก็ตุ๋นอีกประมาณสี่สิบห้านาทีก็พอนะ เดี๋ยวผักเดี๋ยวผักจะเละไป เละไปแล้วก็ ดูไม่น่ากินนะครับเอาแค่ประมาณสี่สิบห้านาทีนะต่อจากนี้ไป ต้มจับฉ่ายครับ สูตรผมเอง
คนยังไม่ไหว
ครูพักรักจำเอานะครับปรุงเราชิมเอานะครับเราทำมาหลายครั้งแล้ว อย่างต่ำสิบยี่สิบครั้งแล้วมั้งเนี่ยในต้มจับฉ่ายเนี่ย ชอบทำกินนะครับ สีพอแล้วมั้ง พอไหมหรือพอแล้ว เนาะพอแล้วแหละ เนี่ยเข้มไปนิดหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
พอเนาะเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกอ่ะ
ชิมละมันไม่มีรสชาติ
ขอชิมดูนะครับรสชาติเป็นยังไง
ต้องเติม
ไม่มีรสชาติครับ ยังไม่ ถึงรสชาติต้องเติมซีอิ๊วขาวครับมาซีอิ๊วขาวมาเติม สักสองทัพพีนะครับ ชิมเอานะครับการทำอาหารเนี่ย ไม่ใช่เราจะกะเป๊ะๆถูกทุกอย่างนะครับ รสชาติหวานได้แล้วครับแต่ขาดรสชาติซีอิ๊วขาวนะครับรสชาติเค็มหน่อยหนึ่ง นะครับอันนี้มันจืดไปนะครับแต่หวานหวานจ๋อยเลย ใส่เลยครับลองลองใส่ไปจึ๊กๆเลยครับอ่ะสองทัพพีเลยครับมาลองดู หนึ่ง สองหมดเลยครับสองพีพอดีประมาณกะเอานะครับเดี๋ยวชิมใหม่ครับ ถ้าไม่ได้ก็ ก็เติมใหม่แค่นั้นครับ การทำอาหารนะครับไม่ยากไม่เย็น เบอร์สามสี่นะครับเกือบเต็มหม้อเลยครับนี่เราดูกันนะครับ วันนี้ขนาดต้มเบาๆนะครับเนี่ย โอเคครับ ก็ขอสวัสดีครับวันนี้ รอเดือดอีกสี่ห้าทีครับ ตุ๋นไว้นี้แหละสี่ห้าสี่ห้าทีครับแล้วก็ค่อยปิดแล้วก็ จบ ช็อตนี้เลยนะครับสวรายงาน ต้มหน้าบ้านครับเพราะว่าต้มในบ้านต้องเปิดพัดลมดูดอากาศ ต้มหน้าบ้านแบบสบายใจเลยเอา อากาศถ่ายเทดีหน้าบ้าน เราจะทำไตปลาเราจะทำไตปลาแห้งนะครับ โดยใช้ปลาทู เนี่ยปลาปลาซาบะตัวใหญ่เนี่ย เข่งละสามสิบห้าบาทเนี่ย สองเข่งนะครับ เอามานาบกับกระทะเอานะครับ ไม่ได้ทอดนะครับนาบเอาไม่ต้องย่างครับพอย่างแล้ว น้ำมันมันลงไปในเตาครับทำให้หัวแก๊สตันนะครับ เราทำวิธีใหม่ครับ ใช้กระทะนาบเอาครับ แกงไตปลาครับเนี่ย ไตปลาแห้งครับ ไตปลาขวดหนึ่งนะครับ ดูขั้นตอนทำกันต่อไปครับ ดูขั้นตอนทำกันต่อไปครับ เราทำแกงไตปลาแห้งไม่กินนะครับนี่ ผัดใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่กระปุกนะครับไว้กินได้ เป็นเดือนนะครับ ใส่ปลาแห้งแบบจุกๆเลยครับเนื้อปลา ล้วนๆเลยครับ โอเคครับหนึ่งกระทะครับวันนี้ แกงไตปลาแห้งครับครัวทำเยี่ยงอย่าทำอย่างครับความแตกต่างจะไม่เกิด สูตรใครสูตรมันครับ เราเอามาใส่กระปุกนะครับ กระปุกแล้วขีดครึ่งนะครับเดี๋ยวต้องใส่ให้ได้ขีดครึ่งนะครับ นี่สองกระปุกนี้ก็กระปุกละขีดครึ่งครับไตปลาแห้งครับ เนื้อปลาจุกๆเลยนะครับกินแบบอร่อยๆกันเลยครับ มีโปรตีน มีโอเมก้าครับมีพริก เครื่องสมุนไพรไทยนะครับโอ้โหเยอะแยะเลยครับ ขาดใครไปมะกรูดอะไรพวกนี้ขมงขมิ้นนะครับ พริกไทยพวกนี้ โอเคครับเดี๋ยวอัดใส่กระปุกไว้ไม่รู้ได้กี่กระปุกครับวันนี้ อ่ะดูกันต่อไปครับว่าได้กี่กระปุกนะครับ แกงไตปลาแห้งครับ ผัดเองทำเองนะครับ ทำมาได้ห้ากระปุกนะครับกระปุกละขีดครึ่งนะ ลงทุนซื้อปลาไปเจ็ดสิบบาทนะครับปลาซาบะที่เขาเป็นเข่งอ่ะเข่งละสามสิบห้าบาทซื้อมาสองเข่ง สี่ตัว โอเคครับเดี๋ยวเอาไป ให้ลูกครับลูกอยากกินก็เลยทำให้กิน แกงไตปลาแห้งครับ สวรายงาน สวรายงาน แต่ละกระปุกใส่เกินนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ ชั่งดูนะครับ นี่กระปุกนี้หนึ่งหกแปดกรัมนะครับหกหนึ่งหกแปด จี กระปุกนี้ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง จี พอเต็มแล้วก็เอามาชั่งเนี่ยอันนี้หนึ่งหกศูนย์ จี หนึ่งหกห้า จี โอเคครับ มากกว่าขีดครึ่งครับ ยังเหลือเลยครับเนี่ยทำไปเยอะอยู่ปลาสี่ตัว เหลือแซ่บๆเลยครับ